Never forget to cherish every single moment. ทุกช่วงเวลามีคุณค่าเสมอ อย่าลืมล่ะทุกคน อัมพิการิตานะคะ คลิปนี้เรามาจัดกันใน episode ที่ สิบสอง ต่อกันเลยนะคะ กล่าวถึงมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่พระผู้ทำลายล้างสิ่งชั่วร้าย แล้วก็ผู้สร้างอยู่ทุกคนทุกแห่งนะคะ บนโลกจักรวาลนี้ก็คือพระศิวะหรือพระอิศวรนั่นเอง วันนี้จะมากล่าวถึงพระศิวะกับความเชื่อของศิวลึงนะคะ คนไทยจะเรียกกันว่าปลัดขิก ความเชื่อนี้ก็เกิดมาจากสมัยนั้นนิกายไสวะนั้นนิยมใช้ศิวลึงหรือเครื่องหมายของเพศชาย โดยเป็นสัญลักษณ์ของพระผู้สร้างและการให้กำเนิดสรรพสิ่ง โดยมีการเชื่อมายาวนานนับพันปี ส่วนในประเทศไทยนั้นรับความเชื่อเรื่องศิวลึงมาจากวัฒนธรรมของขอมและหัวเมืองฝ่ายฝ่ายใต้ด้านแถบมาลายู โดยในบรรดาหมู่นักเล่นไสยศาสตร์ จะเรียกเครื่องรางของขลังนี่เป็นอภัยอวัยวะเพศชายว่าปลัดขิก ปลัดขิกหรือศิวลึงนะคะ ก็คืออวัยวะเพศชาย ซึ่งจริงๆแล้วก็ได้รับมาจากความเชื่อเรื่องศิวลึงของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง ตามเทวสถานฮินดูต่างๆ จะเน้นเคารพบูชาพระศิวะด้วยศิวลึงนะคะ แทนตัวแทนพระองค์ เพราะฉะนั้นศิวลึงนะคะ ไม่ใช่ของที่เราจะเอามาล้อเลียนกันเล่นๆนะคะ คือความหมายของสัญลักษณ์เพศชาย แล้วก็เป็นกำเนิดสรรพสิ่งมนุษย์นั่นเองที่มีพวกเราเกิดมานะคะ ก็คือศิวลึงอวัยวะเพศหญิงก็จะเป็นสัญลักษณ์ขององค์พระแม่อุมาเทวี เป็นพระชายาของพระศิวะนั่นเอง โดยเฉพาะแถวอินเดียก็จะมีการเคารพศิวลึงเป็นปกติ โดยบูชาด้วยน้ำนมสดนะคะ นมจืดอะไรประมาณนี้นะคะ และดอกไม้เครื่องหอมตามความเหมาะสมนั่นเอง ส่วนในประเทศไทย คนไทยเราจะเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังซะมากกว่า ก็จะเรียกว่าปลัดขิกนะคะ แต่ก็มีความเหมือนกันใกล้เคียงกันกับศิวลึง ก็คืออวัยวะเพศชาย แล้วก็ถ้าเกิดเราบูชาองค์ปลัด เอ้ย บูชาปลัดขิก โดยไม่รู้ความหมายอันแท้จริง ก็ไม่เป็นไร ก็คือ คือบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามาจากองค์มหาเทพพระศิวะนั่นเองนะ พระศิวะคนไทยจะเรียกว่าพระอิศวรนะคะ มาจากเป็นองค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ การกำเนิดของศิวลึงนะคะ มีตำนานความเป็นมา เกิดจากการร่วมรักนะคะ อย่างเปิดเผยขององค์พระศิวะ แล้วก็พระแม่อุมาเทวี พระมเหสีนะคะ พระมเหสีของพระศิวะนั่นเอง แล้ว อ่าเป็นการเปิดเผยแต่เป็นในห้องท้องพระโรงอันเป็นสถานที่อันกว้างใหญ่นะคะสำหรับที่ประทับขององค์พระศิวะแล้วก็พระแม่อุมาเทวีที่มีไว้สำหรับประชุมของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายที่ได้เดินทางมาพบพระศิวะบ่อยครั้ง เพื่อประชุมพูดคุยแล้วก็ชุมนุมหรือว่าปรึกษากันในเรื่องของในดินแดงทั้งสามโลกนะคะในขณะที่ทรงร่วมรักกับพระแม่อุมานั้นทั้งสองได้ร่วมรักกันอย่างเปิดเผยและการกระทำไปตามลีลาท่าทางอันพิสดารต่างๆซึ่งขณะที่ร่วมรักในสถานที่เปิดเผยอยู่นั้นเหล่าเทวดาได้มาพบเข้าเป็นกลุ่มใหญ่เลยตอนนั้นนะคะทุกคนก็ตกตะลึงที่มหาเทพสูงสุดอย่างพระศิวะได้ทรงร่วมรักกับ พระแม่อุมาเทวีอย่างเปิดเผยโจ่งแจ้งและพระศิวะกับพระแม่อุมาก็ไม่ได้หยุด เพราะทรงเพลิดเพลินในเวลาในในในรสกามนั่นเองนะคะเป็นกุศโลบายของพระเจ้านะว่าการมีความรักการที่เราจะเสพสม มี ตัณหาราคะนะคะเสพกามนะเป็นเรื่องปกตินะก็เพราะว่าเราต้องมนุษย์นะคะต้องสรรสร้างสรรพสิ่งมนุษย์นะคะขึ้นต่อมาเรื่อยๆนั่นเอง นะคะอันนี้ต่อเติม <laughs> ทั้งคู่ร่วมรักกันไปเรื่อยๆนะคะพระองค์ทรงร่วมรักกันไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจของเหล่าเทพเทวาที่มุงดูด้วยจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆก็เทวดาก็วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานานะก็เหมือนมนุษย์นะ เอ่อเมื่อเหล่าเทพเทวดาเห็นดังนั้นก็ต่างหมดสิ้นความยำเกรงและเห็นไม่ไม่ควรเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างยิ่งพร้อมคำวิพากษ์วิจารณ์ก็ดังขึ้นเรื่อยๆพระศิวะได้ยินเสียงเหล่าเทพเทวดาก็รู้สึกพระองค์และทรงโกรธกริ้วขึ้นมาอย่างรุนแรง จึงประกาศต่อเทพพยดาอันเป็น อันเป็นทำนองการการให้พรแก่ตัวเองว่ารูปอวัยวะเพศของพระองค์จะเป็นที่บูชาของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายทุกคนจะต้องกราบไหว้บูชาและอวัยวะเพศชายนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ผู้ที่กราบไหว้รูปอวัยวะเพศชายนี้ก็จะเหมือนได้กราบไหว้พระองค์เช่นกันและจะพบกับพรอันประเสริฐพบกับความสุขและความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะคือการบูชาศิวลึงนะคะ พระศิวะได้ทรงกล่าว กล่าวต่อไปว่าศิวลึงอันเป็นตัวแทนของพระองค์นั้น จะมีพลังแห่งเทพของพระองค์สถิตอยู่เหมือนดังมี หนึ่งพัน ดวงตาสถิตลายรอบศิวลึงนั้นสามารถมองเห็นเด่นชัดในทุกทิศทุกทางทุกสิ่งทุกอย่างจะมองทะลุความทุกข์ความโศก และเหล่าผู้เคารพสักการะศรัทธาแห่งองค์ พระศิวลึง นั้นจะคุ้มครองและอำนวยพรให้กับผู้ที่สักการะบูชานั่นเอง การกำเนิดศิวลึงนะคะตำนานต่อมาตำนานนี้คล้ายกับตำนานแรกเพียงแต่ไม่โจ่งแจ้งเหมือนตำนานแรกก็คือเนื่องจากพระศิวะเป็นเทพที่มีอารมณ์และราคะหรือทางเพศค่อนข้างสูงพระองค์จะทรงร่วมกับพระแม่อุมาเทวีและพระชยาองค์อื่นในทุกๆวันไม่มีวันเว้นหากมิได้อวตารไปปฏิบัติภารกิจในสถานที่อื่นๆว้าวซึ่งพฤติกรรมนี้พระศิวะเป็นผู้ที่รู้ดีในบรรดาเหล่าเทพเทวดาและมนุษย์ผู้ศรัทธาและบูชาพระองค์ในเวลาต่อมาผู้ผู้ที่ศรัทธาในพระองค์เห็นว่าการดีงามหรือจะสร้างรูปอวัยวะเพศเพื่อรำลึกถึงพระองค์นั้นอีกประการหากมองอีกนัยยะหนึ่งการร่วมเพศและอวัยวะเพศเป็นสิ่งที่ดีเพราะเป็นการให้กำเนิด สิ่งมีชีวิตเป็นการให้กำเนิดสิ่งดีงามหากมองในแง่ของสัญลักษณ์ก็คือการกำเนิดและการเริ่มต้นใหม่สิ่งที่ดีงามนั่นเองอืม คนสร้างคนนะคะดังนั้นผู้ที่เคารพในศิวะมหาเทพจึงสร้างรูปสักการะศิวลึงขึ้นมาจากนั้นประวัติศาสตร์จริงๆนั้นเชื่อว่าในลุคในยุคเริ่มแรกนั้นนักบวชฮินดูก็ได้สร้างศิวลึงขึ้นมาเพื่อบูชาพระองค์ ในเวลาต่อมาได้พบความสำเร็จในชีวิตและมีความสุขจากการกราบไหว้บูชาศิวลึงเป็นประจำส่วนชาวบ้านทั่วไปเมื่อเห็นผลลัพธ์ดีงามจากการบูชาศิวลึงจึงได้สร้างรูปศิวลึงขึ้นมาแล้วก็ทำการสักการะบูชาศิวลึง ก่อนที่จะบูชารูปศิวลึงนี้ แพร่หลายนะคะไปทั่วในหมู่ผู้ที่เคารพนับถือพระศิวะหรือพระอิศวรแห่งประเทศไทยเรานั่นเองนะคะ ความสำเร็จในการบูชาศิวลึงหรือปลัดขิกจับตำนานรามเกียรติ์กล่าวไว้ว่า อสูรตรีบุรมสูรทำร้ายและข่มเหงรังแกชาวบ้านเมื่อเกิดความเดือดร้อนดังนั้นพระนารายณ์จึงทรงกำจัดเสีย แล้วก็ ตรีบุรมอสูรทำทีเป็นบูชาพระศิวะโดยนำศิวลึงวางไว้บนศีรษะของตนพระนารายณ์พยายามเท่าไหร่ก็สังหารตรีบุรมอสูรไม่ได้เพราะอำนาจของพระศิวะมหาเทพที่มีต่อทัดเทียมต่อพระองค์ ให้คุ้มครองตรีบุระอสูรตามพรที่ทรงไว้ให้ไว้ให้นะคะพระศิวะให้พรใครจะเกิดบังเกิดผลบรรลุผลทุกประการนะคะเพราะฉะนั้นการเคารพศรัทธาพระศิวะนะคะก็เป็นสิ่งเป็นพรเป็นพรที่ยิ่งใหญ่นะคะแค่ได้ศรัทธาบูชาแล้วก็มั่นในความรักศรัทธาอย่างยิ่งยวด อย่างเปี่ยมล้นนะคะปิตินะคะก็จะได้ก็จะได้รับพระพรจากพระศิวะอย่างอัศจรรย์ใจแล้วก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอยู่เสมอ แล้วก็สัจจะบารมีพระศิวะทรงเป็นมหาเทพนะคะที่ยึดในเรื่องของสัจจะ บารมีพระศิวะทรงมีอำนาจในการคุ้มครองผู้ที่บูชาทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะจากคมดาบอาวุธทั้งปวงแม้แต่ความเชื่อในปลัดขิกของคนไทยก็เช่นกันที่มีความเชื่อว่า หากห้อยปลัดขิกไว้จะมีสรรพคุณในด้านของอยู่ยงคงกระพันไร้อันตรายทั้งปวง ได้เช่นกัน นะคะโอมนะมะบทสวดสำหรับบูชาพระศิวะ โอมนมัสศิวยะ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 นะมหาโอมนมัสศิวยะนะมหา โอมชันติโอมชันติโอมชันติโอมขอกลับขอกล่าวคำว่าขอบคุณโอมนมัสศิวะนะคะ ขอจบคำ เล่านะคะของ ปลัดขิกขององค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่ง พระศิวะพระอิศวรนะคะขอบคุณการติดตามขอบคุณการรับชมนะคะ ฝากช่องนะคะอัมพิการิสตานะคะ Spirit Guide จักรวาลแห่งการตื่นรู้นะ